แล้วก็พอดีในช่วงที่ผ่านมาครับก็พอดี ก็ดีใจนะครับเพราะว่าอย่างที่ได้มีโอกาสได้จัดสร้างผ้ายันต์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูและท่านเทพเจ้าชัยสิงเอียะย้อนยุคนะครับแล้วก็ได้จัดสร้างผ้ายันต์ลุยไฟโคโตฮูย้อนยุคขององค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยานะครับก็มีท่านกัลยาณมิตรหลายๆท่านนะครับติดต่อเข้ามาทางกล่องข้อความของทางเพจของผมนะครับเพื่อ สอบถามถึงผ้ายันต์นะครับผมก็กราบขออนุญาตเรียนแจ้งให้ทราบนะครับโดยผม แจกฟรีนะครับโดยปราศจากการขอรับปัจจัยใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับก็มีติดต่อเข้ามาที่กล่องข้อความที่ทางเพจของผ้ายันต์เทพเจ้ากวนอูผ้ายันต์ลุยไฟโคโตหูย้อนยุคศาลเจ้าพ่อกวนอูคลองสานนะครับแล้วก็ผมก็กราบขออนุญาตเรียนกับทางท่านกัลยาณมิตรนะครับว่าสะดวกมารับที่ศาลเจ้าพ่อกวนอู คลองสานไหมนะครับถ้าท่านสะดวกนะครับให้ช่วยบอกผมอีกทีหนึ่งผมก็จะขออนุญาตให้เบอร์คุณน้าชายผมนะครับแล้วก็ให้ท่านกัลยาณมิตรโทรประสานกับคุณน้าชายอีกทีหนึ่งเพื่อนัดมาที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับแล้วผมก็กราบขอรบกวนให้คุณน้าชายที่บ้านอยู่ใกล้ๆศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะครับช่วยมาที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูแล้วช่วยมอบผ้ายันต์ให้กับท่านกัลยาณมิตรนะครับโดยปราศจากการรับปัจจัยใดๆทั้งสิ้นนะครับขอรับไม่ขอรับปัจจัยใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ได้ทำ ทยอยแจกไม่ว่าจะเป็นผ้ายันต์ท่านเทพเจ้ากวนอูท่านเทพเจ้าชัยสิงเอียะย้อนยุค รุ่นหนึ่งสีเหลืองนะครับแล้วก็สีส้มนะครับตอนนี้ก็เหลือสีส้มนะครับแล้วก็เป็นผ้ายันต์ลุยไฟโคโตฮูย้อนยุครุ่นหนึ่งนะครับสีเหลืองนะครับก็กราบขออนุญาตมอบให้กับท่านกัลยาณมิตรนะครับแล้วก็ท่านลูกศิษย์นะครับที่ อยากจะได้ไว้บูชานะครับก็มาร่วมกันสืบสานตำนานขององค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยากับผ้ายันต์นะครับที่สมัยก่อนโด่งดังมากๆเลยนะครับที่จะต้องมีการ ลงอักขระนะครับโดยอากูสีด้วยนะครับแล้วก็มีการ มีการทำพิธีปลุกเสกด้วยนะฮะโดยท่านจับเก่งแปะนะครับเอาเหล่าแปะนะครับก็นะครับมีพิธีการต่างๆนะครับเสร็จแล้วก็มีประสบการณ์มากมายเลยนะครับจากที่บ้านนะครับโดยส่วนตัวนะครับกราบขอประทานโทษนะครับ เป็นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังอีกครั้งและรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าทางประสบการณ์ของที่บ้านก็อย่างคุณพ่อคุณแม่คุณน้าก็ได้รับประสบการณ์แม้แต่ของผมเองก็เคยได้รับประสบการณ์เพราะผมจะมีผ้ายันเล็กๆนะครับที่คุณตาเคยขอให้จากท่านองค์อากงนะฮะจากอาจับเก่งแปะนะครับเป็นผ้านะครับแล้วก็เลี่ยมพลาสติกไว้นะครับสมัยก่อนผมห้อยติดตัวไว้นะครับแล้วเกิดอุบัติเหตุมีมอเตอร์ไซค์ชนนะครับผมมีความรู้สึกเลยนะครับแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็เหมือนกับ มีคนมาผลักให้ผมล้มลงไปข้างๆนะครับแล้วพอมอเตอร์ไซค์ขับผ่านไปก็เหมือนกับถลอกนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ มีโอกาสได้เดินทางไปศึกษาต่อต่างประเทศก็จะขออนุญาตอาราธนาพระยานากงติดตัวไปด้วยนะครับก็รู้สึกไม่สบายใจหรือว่าทุกข์ใจนะครับผมก็อาราธนาขอให้อากงช่วยนะครับหรือว่า ในช่วงนี้นะครับบางทีเราไม่สบายใจผมก็อาจจะไม่ได้เดินทางไปที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาผมก็จุดธูปนะครับกราบขอให้องค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับของศาลนะครับช่วยคุ้มครองขอให้เราแบบบางทีเราทุกข์ใจมันมีปัญหาต่างๆโดยที่ไม่ใช่ปัญหาของเราแต่ก็เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ขอให้อากงช่วยนะครับขอให้เราผ่านพ้นเหตุการณ์ที่ไม่ดีไปอะไรเงี้ยนะฮะบางทีอยู่ดีๆก็มีเหตุการณ์ทำให้เราไม่สบายใจขึ้นมาโดยที่อาจจะ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเป็นเหตุการณ์ได้เงี้ยนะครับเราก็อาราธนาขอให้องค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูช่วยคุ้มครองนะครับหรือว่าบางทีอย่างเวลาเดินทางไปที่ไหนนะครับผมก็จะขออนุญาตอัญเชิญโคโตฮูนะครับพยานลุยไฟนะครับเป็นแบบใหม่นะครับที่เป็นย้อนยุคนะครับก็ อาราธนาติดรถด้วยนะครับก็กราบขอพรองค์อากงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยคุ้มครองเรานะครับบางทีเราเดินทางไปสถานที่ต่างๆเนี่ยนะครับเราก็ รู้สึก ไม่สบายใจหรือเป็นกังวลนะฮะเราก็กราบอาราธนาอากงให้ช่วยปอห่อคุ้มครองนะครับผมก็กราบขอเป็นสะพานบุญกราบเรียนเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับถ้ามีผ่านมาแถวบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยานะครับ <coughs> ขอโทษครับกราบเรียนเชิญ ร่วมเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรท่านเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยากราบขอให้องค์อากงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆองค์ช่วยปอหอคุ้มครองท่านกัลยาณมิตรและท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับผมขอกราบขอเป็นสะพานบุญกราบเรียนเชิญทุกๆท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันด้วยนะครับก็แบบเป็นความประทับใจนะครับแล้วก็เราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับเราก็แบบอยากจะช่วยสืบสานตำนานพยานที่เรามีโอกาสและมีประสบการณ์ตั้งแต่สมัยเด็กๆที่ได้มีโอกาสวิ่งเล่นที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูได้ไปหาคุณตาไปพบคุณตาไปพบเพื่อนๆคุณตาที่ภายในศาลเจ้าพ่อกวนอูคุณพ่อคุณแม่คุณน้าได้มีโอกาสร่วมกับลูกศิษย์ท่านอื่นๆช่วยงานที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับก็เป็นความประทับใจนะครับแล้วก็เรามีโอกาสและได้เคยเห็นผ้ายันต์ต่างๆนะครับซึ่งถ้าสมมุติว่า เราไม่ทำขึ้นมานะครับสุดท้ายแล้วเราอาจจะไม่ทราบว่าเป็นผ้ายันของใครผมก็มีโอกาสได้คุยกับกูสี่ผมก็เลยขออนุญาตให้ท่านช่วยเขียนต้นฉบับให้อีกครั้งหนึ่งเป็นแบบย้อนยุคแล้วผมก็ขออนุญาตจัดสร้างนะครับ เวลาในวันนี้หมดแล้วนะครับผมขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเป็นที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับผมและป๋าวุฒิได้ในเสาร์หน้านะครับกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมป๋าวุฒินะครับธีรพงศ์นะครับ รวมทั้งมิสเตอร์เฮาเวจากอัตรนนึงนะครับและทีมข่าวมืออาชีพนะครับ ออกอากาศสดนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ ทางมิติข่าว 90.5 ครับสมาร์ทเรดิโอนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ